สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้นะฮะ หัวหน้า หนึ่งห้าห้าศูนย์ ครับ รุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์ ทรงอมตะสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ลูกค้า มาให้เราอัปเกรดแล้วก็โชว์ด้วยนะครับ เราอัปเกรด servo ให้ครับ สาม จุดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนรีโมทให้ด้วยครับ รุ่นมาตรฐานที่มากับกล่องนะครับ แล้วก็ รีโมทตัวใหม่นะฮะ อัปเกรดรีโมทและก็ servo นะครับ เพื่อโชว์นะฮะ สินค้าตัวนี้นี่เป็นสินค้าอมตะเลยนะครับ ดูยังไงก็สวยครับ ทรงกระทัดรัดห้าหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบเลยนะครับ เราติดแคทให้รอบคันนะครับ เปิดสวิตช์ด้านใต้รถนี้นะครับ สตาร์ทตรงนี้นะครับ ส่วนไฟหน้ารถตรงนี้นะครับไฟห้องโดยสารนี่นะฮะ นี่ครับ ไฟตัวนี้นะครับ ปิดด้วยสวิตช์ตัวนี้ครับ ปิดเสียงครับ นะฮะ เปิดไฟครับ ทุกอย่าง ควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับทดสอบเดิน track ครับ ทดสอบเดิน track ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ จะมีปุ่มด้านหน้าตรงนี้สี่ปุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้า อัพแบบ full เลยนะฮะ ก็คือหมุน สามร้อยหกสิบ องศาไม่มี limit เฟืองนะครับ หมุนนะครับ นี่ครับ จะหยุดเล่นตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราทำถ่วงให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการถ่วงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะทำการถ่วงให้ด้วยนะครับ หมุนได้รอบคันเลยนะครับ โอเค สินค้าสมบูรณ์ฮะ พร้อมเล่นพร้อมโชว์นะครับ หัวหน้า หนึ่งห้าห้าศูนย์ รุ่นอัปเกรด servo เหล็ก แล้วก็รีโมทควบคุมง่ายแม่นยำ สองจุดสี่ ไร้คลื่นแทรกนะครับ ขอบคุณมากครับที่กดติดตามช่องของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม นะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ